สวัสดีครับ 128 วัน เรามาเก็บไข่กันดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 อย่าจิกกันสิ มันเจ็บนะ 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 โอ้ย ไข่น้อย 84 85 86 87 87 แล้ว 88 โอ้ย ไข่แตก แตกไปฟองหนึ่ง 89 90 91 92 93 94 โอ้ย เจ็บ 94 ฟอง มีไข่ไหม โอเคครับผม เช้านี้ได้ 94 ฟอง ไว้มาเก็บไข่กันใหม่ตอนเย็นครับผม ไว้เจอกันตอนเย็นครับ บ๊ายบาย สวัสดีตอนเย็นครับผม มาดูกันว่าจะได้เพิ่มอีกกี่ฟอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 โอเคครับผม ตอนเย็นได้เพิ่มอีก 11 ฟอง บ๊ายบายครับ ไว้มาเก็บไข่ด้วยกันใหม่ครับพรุ่งนี้ บ๊ายบาย